EP สิบสี่ ใบนี้เข้า เจ็ดสอง แปดห้า ให้ด้วยใจ พี่ควายคนโก้ แอดใต้ฟ้า ใบแท้ สอง พฤษภาคมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้ลงช่องวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะคะ งวดที่แล้วให้ถูก เจ็ดสอง แนวทางให้ด้วยใจ ตามมาด้วยพี่ควายคนโก้ แอดใต้ฟ้าใบแท้ พร้อมด้วยผลงานคู่สองตัวบนล่างที่ผ่านมาให้ถูกตรงๆ สี่งวดติด คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มารับชมข้อมูลแรกกับแนวทางให้ด้วยใจ ผลงานในงวด สิบหก เมษายน งวดที่เพิ่งผ่านมา ผลรางวัลออก สองสองเจ็ด ให้ถูกที่ เจ็ดสอง ตัวกลับค่ะ สำหรับงวดนี้ สอง พฤษภาคม แนวทางให้ด้วยใจ มีเลขชุด หนึ่งห้า สามห้า สี่ห้า หนึ่งหก สามหก สี่หก หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด และ สี่เจ็ด งวดนี้จะมาหรือไม่ก็อย่ามองข้ามนะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางของพี่ควายคนโก้ แนวทางเลขเด็ดน้อยชุดที่ทุกคนรอคอยกันค่ะ ผลงานที่ผ่านมาให้ถูกตัวตรง ติดต่อกันมาแล้วสองงวดติดนะคะ มาดูผลงานกันค่ะ ในงวด สิบหก มีนา ผลรางวัลออก ห้าหกสาม ให้ถูกเลขตัวตรง หกสาม ต่อมางวดหนึ่งเมษา ผลรางวัลออก หกแปดเจ็ด ให้ถูกเลขตัวตรง แปดเจ็ด ต่อมา สิบหก เมษา ผลรางวัลออก สองสองเจ็ด ให้เลขไม่เข้านะคะ มาดูงวดนี้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดนี้พี่ควายคนโก้ให้แนวทางวิ่งรูดเลขสี่ ให้ชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด เน้นที่ สี่หนึ่ง เม็ดเดียว สำหรับชุดสามตัว แอดมินยังไม่เห็นนะคะ โปรดรอไว้หน่อยนะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางต่อมา แอดใต้ฟ้า ใบแท้มาแล้วค่ะ สำหรับผลงานเก่าในงวด สิบหก มีนา ผลรางวัลออก ห้าหกสาม ให้ สามหก เลขออก หกสาม ออกเป็นตัวกลับนั่นเองค่ะ และงวดต่อมา หนึ่ง เมษา แอดใต้ฟ้า ให้เลขเด่น หก ผลรางวัลออก หกแปดเจ็ด และ สามหก ต่อมางวด สิบหก เมษา ผลรางวัลออก สองสองเจ็ด สองตัวออก แปดห้า ให้เลขไม่เข้านะคะ สำหรับงวดนี้ สอง พฤษภาคม แอดใต้ฟ้าให้มาแล้วค่ะ ชุดสองตัวมี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหก และ แปดเก้า เด่นตัวเดียวที่เลขแปด นำเสนอเพื่อเป็นข้อมูลนะคะ และมาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้ของแอร์ใต้ฟ้านะคะ สำหรับใบนี้แอดมินไปเจอมาอีกทีค่ะ เห็นเข้าดีจึงเอามาฝากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี มาดูผลงานกันค่ะ ในงวด สิบหก มีนา ผลรางวัลออก ห้าหกสาม เลขท้ายสองตัวออก สามสอง ปรากฏว่าถูกเลขท้าย สามสอง ต่อมางวดหนึ่งเมษาผลรางวัลออก หกแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัวออก สามหก ปรากฏว่าถูกเลข แปดเจ็ด ต่อมางวด สิบหก เมษาผลรางวัลออก สองสองเจ็ด เลขท้ายสองตัวออก แปดห้า ปรากฏว่าถูกเลขตัวกลับที่ เจ็ดสอง สำหรับงวดนี้ สอง พฤษภาคม ให้เลขเด่นจับคู่สองตัวมีชุด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดแปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์แปด เก็บข้อมูลไว้เทียบกันดูนะคะ มาดูกันต่อสำหรับใบนี้สถิติผลงานสี่งวดที่ผ่านมา เข้าดีมากค่ะ มาครบทั้งคู่รางวัลที่หนึ่งและสองตัวท้าย มาดูผลงานกันค่ะ ในงวดหนึ่งมีนา ผลรางวัลออก แปดเก้าสี่ เลขท้ายสองตัวออก ห้าสี่ ปรากฏว่าให้ถูกที่ สี่เก้า และก็ สี่ห้า ต่อมางวด สิบหก มีนา ผลรางวัลออก ห้าหกสาม เลขท้ายสองตัวออก สามสอง ปรากฏว่าให้ถูกที่ หกสาม และก็ สองสาม ต่อมางวดหนึ่งเมษาผลรางวัลออก หกแปดเจ็ด เลขท้ายสองตัวออกสามหกปรากฏว่าให้ถูกที่คู่หกเจ็ดและก็หกสาม ต่อมางวดสิบหกเมษาผลรางวัลออกสองสองเจ็ดและเลขท้ายสองตัวออกแปดห้า ปรากฏว่าให้ถูกที่เจ็ดสองและก็ห้าแปด สำหรับงวดนี้สองพฤษภาคม ให้เลขดึงเด่นสามกับเจ็ด เด่นจับคู่สองตัวมีชุดสามศูนย์ สามสอง สามสาม สามสี่ สามหก สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด และเจ็ดแปด เก็บข้อมูลไว้เทียบกันดูนะคะ สำหรับใบนี้มาแม่นที่เลขท้ายสองตัวค่ะ สถิติผลงานสี่งวดที่ผ่านมามาดูกันค่ะ ในงวดหนึ่งมีนาผลรางวัลออกแปดเก้าสี่เลขท้ายสองตัวออกห้าสี่ปรากฏว่าให้ถูกที่ห้าสี่ ต่อมางวดสิบหกมีนาผลรางวัลออกห้าหกสามเลขท้ายสองตัวออกสามสอง ให้เลขไม่เข้านะคะ ต่อมางวดหนึ่งเมษาผลรางวัลออกหกแปดเจ็ดและเลขท้ายสองตัวออกสามหกปรากฏว่าให้ถูกที่คู่สามหก ต่อมางวดสิบหกเมษาผลรางวัลออกสองสองเจ็ดเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าปรากฏว่าให้ถูกคู่ที่แปดห้า สำหรับงวดนี้สองพฤษภาคม จับคู่สองตัวมีชุด แปดสาม แปดห้า แปดแปด แปดเก้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด และเก้าเก้า เก็บข้อมูลไว้เทียบกันดูนะคะ เลขเทียบชนสามสำนักนี้ สถิติผลงานในวันหนึ่งมีนา มีตัวชนที่ สี่ห้า ห้าสี่ สี่แปด แปดสี่ ปรากฏว่าให้ถูกเลขท้ายสองตัวออกห้าสี่ ต่อมางวดสิบหกมีนา มีตัวชนที่ สามสอง สองสาม ปรากฏว่าให้ถูกเลขท้ายสองตัว ออกสามสอง ต่อมางวดหนึ่งเมษา มีตัวชนที่ หกสาม และสามหก ปรากฏว่าให้ถูกเลขท้ายสองตัวที่ออกสามหก ต่อมางวด สิบหก เมษายนมีตัวชนที่ เจ็ดสอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด แปดห้า ปรากฏว่าให้ถูกที่ เจ็ดสอง ตัวกลับ และก็ถูกเลขท้ายสองตัวที่ออก แปดห้า สำหรับงวดนี้ สอง พฤษภาคม เทียบชนสามสำนัก ชนกันที่ แปดสาม สามแปด ศูนย์สาม สามศูนย์ ดูไปแล้วก็ตรงกับของแอดใต้ฟ้านะคะ ที่ชุด แปดสาม เลข แปดสาม นี้ก็ยังตรงกันอีกกับสรุปล่างจากทีมงานที่มี แปดสาม เก็บข้อมูลไว้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ผลรางวัลจะออกอะไรนั้นก็ต้องรอลุ้นกันละค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ประสบโชคดีถูกรางวัลทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ